พระภิกษุสามเณรวัดเขาพุทธโคดมกราบนมัสการเจ้าค่ะ กราบเรียนอาจารย์สุทธิวัฒน์คำภาคุณแม่ชีนราศรี สวัสดีโยคีทุกท่านค่ะ จริงๆเนี่ยตัวเองปฏิบัติมาตั้งแต่ปี 2547 นะคะ จากที่พี่ที่เขาบอกว่า แนะนำ ท่านที่เป็นเกี่ยวกับ โรคภูมิแพ้นะคะ ครั้งแรกดิฉันเข้ามาเพราะว่าตัวเองต้องถูกผ่าตัด นะคะไซนัส แต่เพื่อนนะคะเป็นกัลยาณมิตรบอกว่าอาจารย์มาสอนที่วัด นะคะ มกรา47ให้ดิฉันมาอาจจะไม่ต้องถูกผ่าตัด ก็ใช้สูตรขิงหอมกระเทียมอย่างที่พี่บอกนะคะ ถ้ารับประทานก่อน ตี 5นะคะใช้เวลาแค่30วัน แต่ถ้าหลังจากตี 5 60วันค่ะดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ทดลองสูตรนี้แล้วก็หายไม่ต้องถูกผ่าตัดยืนยันนะคะต่อมาปี48ดิฉันได้ โชคดีนะคะว่า ได้ไปเรียนต่อภาษาอังกฤษที่นิวซีแลนด์ ตอนนั้นหลวงพ่อเมตตานะคะท่านจะ บอกดิฉันว่ามาปฏิบัติธรรมเดือนหนึ่งนะ แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้เข่าไม่รู้ดิฉันก็ เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ ก็จะเก็บทีละ3วัน5วัน7วันบวกกันแต่ว่าพลังบุญมันไม่ได้นะคะ ตอนที่ตัวเองไปนิวซีแลนด์ก็ตรวจสุขภาพก่อนไป แล้วหมอก็ส่งผลมานะคะสามีก็บอกว่า พบว่าตัวเองผิดปกตินะคะ ดิฉันก็ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรพอหลัง กลับจากนิวซีแลนด์เมษา48ก็มารู้ว่าผลตรวจออกมาว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะคะ ตอนนั้นหลวงพ่อก็เมตตาว่าให้มาตรวจกับอาจารย์สุทธิวัฒน์หรืออีก2ท่านนะคะก็มีคุณแม่ชีอมรี เผอิญอาจารย์ช่วงนั้นอาจารย์ไป สอนที่อเมริกาก็ไม่ได้รักษากับอาจารย์นะคะ ก็ไปเข้า รักษาตัวที่ศูนย์มะเร็งนะคะก็ไปตัดไปอะไรเรียบร้อย ให้คีโมมา6ครั้งก็ถามคุณหมอว่าหายไหมคุณหมอบอกว่า ต้องเสี่ยงอีก 20% ว่าตัวเองจะกลับมาเป็นไหมนะคะดิฉันก็มาคิดว่าเมื่อสมัยก่อนเนี้ยคนอื่น เขาไม่ได้รักษาที่โรงพยาบาลนะคะแต่เขาก็หายได้ดิฉันก็เข้ามา ให้อาจารย์รักษานะคะอาจารย์รักษา4เดือนหายค่ะนะคะดังนั้นรับรองได้เลยนะคะว่าสูตรที่อาจารย์
ไม่ทันละ
ค้นคว้ามาเนี้ยดิฉันทดลองมา2สูตรนะคะหายจริงๆค่ะมะเร็งก็หายได้นะคะหลังจากนั้นอาจารย์ก็บอกว่าต้องมาปฏิบัติธรรมบ่อยๆมาแผ่เมตตานะคะตั้งแต่ปี47จนถึงปีนี้นะคะ
ไม่
11 ปีนะคะ ดิฉันเชื่อมั่นและศรัทธานะคะว่า วิชาที่อาจารย์สอน วิชาที่ วิทยากรทุกท่านที่ให้ความรู้ที่วัดเขา เราทำได้ค่ะ และดิฉันก็พิสูจน์มาแล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างเช่นครอบครัวดิฉันขอบคุณค่ะ